สวัสดีจ้าทุกคน เข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ วันนี้มากับเพื่อนจ้ะ เพื่อนเลิกงาน กลิ้งมาเข้าป่า จัดไป ไป ไปจ้ะ ไปตามดูกันจ้ะ ว่าจะมีหรือเปล่า ไปจ้ะ
ไป
เจออีกแล้วจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ แต่ขาไปแล้วจ้ะ มาเอาเห็ดมันปูดอกนี้ ดอกเดียว ดอกเล็กดอก อุ้ย สองดอก เจออีกแล้วจ้ะ เห็ดก่อ ก็เห็ดมันปู แดดแรงจ้ะ ร้อนมาก วันนี้แดดดีจ้ะ ฝนไม่ตก 2-3 วัน ป่าแล้งมากจ้ะ โอ้ ดอกนี้ โอ้ย มีตุ้มๆ ด้วยจ้ะ ตูมอย่างนี้น่ากิน ดอกนี้เหี่ยวแล้วไม่เอาจ้ะ มาดูดอกนี้ ขึ้นสามสี่ดอก แต่โดนเจ้าถิ่น ไม่เอา เห็ดพิษก็ขึ้นแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะเห็ดพิษ เดินเลยมาจ้ะ นั่นน่ะ เห็ดพิษที่เอาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ เดินเลยมา ไม่เห็นนี่ อย่างสวย โอ้ ดอกนี้ยังงามจ้ะ โอ้ย ข้างหน้าอีก อุ้ย หลายดอก หลายดอก ต้องดูดีๆ แล้ว โอ้ย ข้างหน้ายังงามเลยจ้ะ ขาไปละ สวยมากจ้ะดอกนี้ โอ้ย ตรงนี้หลายดอกเลยจ้ะ ไม่ได้ขา ขาก็ไม่เป็นไร อุ้ย ข้างหน้ากลุ่มนี้ อุ้ย กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ โอ้ย ยิ่งเดินยิ่งเจอจ้ะ เดินไปหาเพื่อนข้างบนก่อน อ๋อ ได้เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ ล้นตะกร้าแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะ คลิปนี้ยังไงก็ เนี่ยจ้ะ เห็ดก่อเห็ดหน้าแหล่ทั้งนั้นเลยจ้ะ ล้นตะกร้าเลยจ้ะ เก็บให้เพื่อนจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านจ้ะ ที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้แดดร้อนมากจ้ะ เห็ดแห้งเหี่ยว แต่ก็เอาจ้ะ เอาไปแกงกินจ้ะ ก็ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งจ้ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ใครชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเยอะจ้ะ เดี๋ยวอีกหน่อยฝนตกก็จะเกือบออกมาทุกเห็ดแล้วจ้ะ รักคนเข้าป่าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คนเข้าป่าไปด้วยกันด้วยนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า